ครับ พาเราเลยออกครับยามแลงครับเรื่อยๆอะไรครับ จักสิไปไสซั่นเลยวะ กินหยังอีกน้อบัดน้อพารวยเรื่อยๆเร็วๆเร็วๆมาพี่มาพี่ ครับข้างบนมารวยครับข้างล่าง โอ้ ไปน้ำเป็นแถวเลยครับ เป็ดครับ อ้าว กลับไปกลับมาครับ สวนมารวยครับเอา <laughs> ที่ก็กว้างกว้างเลย เอาเฮ็ดจั่งใดเลย อากาศดียามมื้อแลงครับ ด้วยปลดทุกข์ <laughs> ครับ ยังลอยอยู่ครับ หากินครับมื้อแลงครับ ชุดข้างบนก็มีครับ อากาศคือฝนจะตกครับ ข้างบนครับ ครับสวนมารวยครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ครับ ทุ่งนาป่าหญ้าครับ เป็นสิบครับ <laughs> หมู่มารวยครับ เลยบอกว่าอยู่คนละหม้อง อย่าเอิ้นเพิ่นมาลุงรัฐ <laughs> ครับหลายครับหลาย บรรยากาศครับ ถ้าอากาศดีครับ มารวยก็บ่ไปใส่วนหน้าวนหลังครับ เรื่อยๆ มิดจิ๊บ ครับมารวยครับ สั้นนี่มังนี้เลย อีกละ เอา เฮ็ดหยังเนาะบัดเนาะ ครับไอ้น้ำกับเป็ดกับปลาครับ แล้วมารวย สงสัย <laughs> ไปครับ เก็บผักเกษตร <laughs> หรือว่ากินกับตำบักหุ่ง <laughs> ต้นก็เกษตรครับ เป็ดบริยานมารวยครับลอยเขาไกลละ ส่วนมารวยครับ มาเลยครับครั้งนี้เป็น กรงเล็กครับ เป็ดก็อยากเห็นมารวยครับเขาว่าไกลๆละ <laughs> เอาเลยจังเลย เฮ้ยเป็ดมาเลย ลอยเข้ามาครับ ดำตัวหนึ่งครับ ครับส่วนมารวยออกไปแล้วครับหาหมองเขาวันใดครับ เอาแล้วเอาแล้ว ครับรุดเข้ามาได้แล้วครับ ไปละที่ไปใส่แล้วบัดเนาะ ครับมารวยก็สี ปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนกับพอเพิ่นกั้นครับกั้น ครับเป็ดครับ ใกล้ค่ำแล้วครับใกล้ถึงเวลาของคอกแล้วลงน้ำแล้ว ลอยเล่นครับหากินครับ ส่วนมารวยครับซ่อมเป็ดครับ ครับอีกคู่หนึ่งครับมาแล้วครับเป็ดครับ
ใจเย็น
เมื่อกี้นี่แดดครับเริ่ม ลมเมื่อกี้นี่เริ่มสีแดดแล้วครับ ครับเริ่มเล่นกับคุแล้วครับเดี๋ยวพี่เร็วเร็ว เอาการเล่นแล้ว ไปได้คุมาใส่แล้วบัดเนาะ เอามานี่มานี่มานี่ ไปแล้วเร็วกลับบ้านกลับบ้านไป เอา ครับไปแล้วครับไปแล้ว ไปใส่แล้วบัดเนาะ ไม่ครับ กินน้ำเนี่ยมุดกินเลย ครับ เลยจะเฝ้ากินเลยไม่ไหวเลยจะซ่าเนี่ย เมื่อยครับหิวน้ำแห้งครับ ครับยังกินน้ำกลับไปกลับมาครับ แล้วก็เล่นกันมากเลยสิประมาณนี้ครับเมื่อยครับ กี้ที่กัด ห่วงคุครับ ฟันหักไปเล่มหนึ่งครับ ไหนดิมาเลยมาดูดิ ตรวจดูดิ ครับ ดูดิ หักไปซีกนึงครับ หิวคู่หนัก เขียวหักเล่มหนึ่ง ฟันหักสี่ เมื่อยครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ เรื่อยๆ เพื่อพักผ่อน <laughs> เขียวหักไปเล่มหนึ่งก็ได้ <laughs> ครับถามว่าดื้อบ่กับปานบ่ปานใดครับ เขาก็เมื่อยแล้วเขาก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าพาเขาออกไปจักหน่อยครับ กลับมาก็สิมากินน้ำครับ ถ้าเมื่อยหนักๆก็สิกินหัวอาหารต่อ นอนครับ นี่คือสภาพนอนครับอันนี้เมื่อยครับ เรื่อยๆ ยี่ห้อแต่ฟูบ่เลย ครับท่านอนครับ ครับ หลังจากพักยกกินน้ำก็ต่อครับเอา เบิ่งครับเบิ่งเอาแล้ว ไปต่อ ขวดขึ้นบ่ได้ ก็พยายามรถสูง ไปได้อีหลี ลงอีกแล้ว เอา เอาเตะ ครับ ได้ก็สิกัดครับ เอาละครับ เอา เอาลงไป ครับเอาขึ้นมาเลยครับ ขึ้นแล้วก็สิกัดกันบัดนี้ มาแล้วเนาะ เอาไปใส่ต่อแล้วบัดเนาะ ไปแล้ว เดินกว้างครับเดินกว้าง รถบ่ค่อยมีครับช่วงนี้รถจอดบ่ค่อยมีครับ เอา เอา <laughs> เกิดเราหลายเอาไปใส่ต่อ เอาเฮ็ดแตกเด้อของแม่นกเด้อนั่นน่ะ เอาอีกแล้วไปใส่ต่อ ครับ อีกแล้ว เออ เออ วังคักกะละมังใบนี้ เอา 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 ไถ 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 เอา เอาใส่ต่อ โอ้โห มีสนใส่อีก เอา เปิดอารมณ์แล้ว ถ้าเมื่อยครับ ก็สิประมาณนี้ครับ บ่เอาแล้ว งัดขึ้นยากเหลือเกินเลยว่ะ ครับ ยามแลงครับ อากาศดีๆ ครับ ครับผม ลุงรัสคอหมูย่างครับ พาน้องมารวยออกยามแลงมื้อนี้ครับ หยุดครับ อ่ะ คลิปเนี่ยไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ